มีคนเคยบอกว่าความรักทำให้ตาบอด คุณเชื่อแบบนั้นจริงๆหรอ เพราะหากคุณได้เห็น คุณจะรู้ว่ารักสวยงามและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ความรักแท้จริงเริ่มต้นจากการให้ รักที่จะแบ่งปัน รักในสิ่งที่เชื่อ รักทุกสิ่งรอบตัว รักในรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ รักในสิ่งที่ได้ทำ รักที่ได้เดินตามความฝัน รักที่ได้ดูแลคนที่เรารัก รักที่ได้อยู่เคียงข้างกัน รักที่ได้มองคนที่เรารักเติบโต รักที่ได้เห็น ยังมีใครอีกหลายคนที่ความรักกำลังเลือนลาง ร่วมกันเปิดตาดี อย่าปล่อยให้พวกเขาเดียวดายอยู่ในความมืด Big Camera และสภากาชาดไทย ขอเชิญชวนผู้ที่รักการถ่ายภาพ มาร่วมเปลี่ยนความรักครั้งนี้ ให้เป็นพลังของการให้ เพื่อร่วมคืนแสงสว่างและมอบชีวิตใหม่ในการมองเห็นให้กับผู้มีปัญหาทางสายตา เพื่อให้เขามีโอกาสกลับมามองโลกอย่างมีความสุขอีกครั้ง เพราะความรักครั้งนี้จะทำให้คนตาสว่างมาร่วมแบ่งปันความรักไปกับเรา รายได้ทั้งหมดมอบให้หน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอขอบคุณตาดีทุกคู่ที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักดีๆ ติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิ๊กคาเมร่า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช แบ่งปันความรักด้วยการสมทบทุนได้ที่กล่องรับบริจาค Big Camera ทั้ง สองร้อยสิบ สาขาทั่วประเทศ หรือสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาสุรวงศ์ประเภทกระแสรายวัน ชื่อบัญชี สภากาชาดไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ระบุรายละเอียดการบริจาคว่า เปิดตาดีสู่สังคมไทย เพื่อหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรม สภากาชาดไทย
อย่าปล่อยให้ฉันเดียวดายในความมืดเลย